สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Donut with Brains อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ผิวแห้งระคายเคืองง่าย เริ่มมีริ้วรอยนะคะ จะต้องชอบคลิปนี้แน่ๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือโดนัทมีแจกของด้วยหลังจากจบคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยนะคะว่าสกินแคร์ชิ้นนี้คืออะไร แล้วก็โดนัทจะเล่าให้ฟังว่า Active Ingredients หลักเนี่ยตัว bakuchiol เนี่ยเขาดียังไงนะคะ เราคาดหวังผลอะไรจากเขาได้บ้าง แล้วก็เราต้องเลือกยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยค่ะ สำหรับ bakuchiol นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเป็น phytoretinol ที่เริ่มมีกระแสตั้งแต่ใน Pinterest ตั้งแต่ใน Instagram นะคะ คือหลายๆ คนพูดถึง phytoretinol ตัวนี้มากเลย มันคืออะไรนะคะ bakuchiol นี่นะคะเขาบอกว่าวิธีการออกฤทธิ์ของมันอะมันออกฤทธิ์คล้ายๆกับเรตินอลมันสามารถช่วยลดริ้วรอยด้วย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วย เพราะฉะนั้นที่มั่นใจได้เลยว่าผิวมันจะอิ่ม มันจะฟู มันจะเด้งริ้วรอยมันจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวจะสุขภาพดีเลย แต่ข้อดีของมันที่สั่นสะเทือนวงการก็คือตัวมันเนี้ยนะคะระคายเคืองต่ำมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เอามาใช้ substitute ใช้แทนเรตินอลดีไหมนะคะเขาก็เรียกตัวนี้ว่าเป็น phytoretinol เลยหรือว่าเป็นเรตินอลที่มาจากพืชนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วตัว bakuchiol เนี่ยนะคะเขาสกัดมาจากโกทัซินีนะคะ ซึ่งเป็นพืชทางยานะคะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือชื่อแบบชีนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะถูกใช้เป็นยาอายุรเวทมานานแล้วนะคะ ในอินเดียอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีใช้ตั้งแต่รักษาโรคตับนะคะ ตั้งแต่แบบ anti-tumor เป็น antioxidant คือหลาย ๆ อย่างเลยจนสุดท้ายเนี่ยเขาเอามาวิจัยกันต่อว่าถ้ามีฤทธิ์ดีขนาดนี้แล้วเนี่ยในด้านสกินแคร์มันต้องเอามาใช้แล้วมันต้องได้ฤทธิ์ดีแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอามาวิจัยต่อนะคะพอวิจัยต่อก็เจอจริง ๆ เจอว่ามันมีฤทธิ์ดีเยอะมากเลยนะคะฤทธิ์ที่เด่นๆเลยนะคะ ก็จะมีเรื่องลดริ้วรอยเลยเดี๋ยวเอาวิจัยมาให้ดู คือถ้าเห็นวิจัยนี้ก็จะรู้เลยว่ามันสามารถจะกระตุ้นคอลลาเจน type หนึ่ง type สาม type สี่ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วทำให้ผิวมันยืดหยุ่นขึ้น ริ้วรอยมันก็จะจางลงอะไรแบบนี้เนาะ นอกจากนั้นนะคะ มีฤทธิ์ antioxidant ที่ดีมากๆ อันนี้คือบอกเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาพบฤทธิ์ในการรักษาสิวด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวเขาก็ให้ใช้เป็น bakuchiol เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เทียบกันเลยว่าหลังจากเวลาผ่านไปเนี่ยสิวเป็นยังไงดีขึ้นไหมนะคะ ซึ่งเนี่ยแหละค่ะพอเรารู้แล้วว่า bakuchiol เนี่ยนะคะมีฤทธิ์ดีขนาดนี้เขาก็เอามาลอง test ดูว่าเอ๊ะถ้ามีฤทธิ์ดีขนาดนี้มันจะมีผลเสียอะไรเหมือนเรตินอลไหมซึ่งเวลา test แล้วเนี่ยก็ไม่พบฤทธิ์อาการระคายเคืองอะไรเหมือนเรตินอลเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวที่เอามาแทนเรตินอลได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งนะคะเพราะว่าตัว bakuchiol เนี่ยสามารถใช้เสริมกับเรตินอลที่เราใช้ได้อยู่แล้ว แล้วก็ bakuchiol เนี่ยนะคะเมื่อผสมกับตัวเรตินอลเนี่ยมันจะทำให้ความคงตัวของเรตินอลเนี่ยมันดีเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถใช้ได้กับตัวอื่นด้วยมัน friendly มากเลย ซึ่งตัว bakuchiol เนี่ยนะคะหลักๆ แล้วเขาใช้กันที่หลายๆเปอร์เซ็นต์นะคะตั้งแต่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปจนถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ใน global brand นะคะหลายๆแบรนด์มี ห้า มี สี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการเลือก bakuchiol เนี่ยต้องเลือกยังไงนะคะ จริงๆ แล้ว bakuchiol เนี่ยมีหลายแบรนด์ในท้องตลาดนะคะ แต่ว่าหลักๆ แล้วเนี่ยแบรนด์ที่เราควรจะเลือกนะคะ คือเป็นผู้ผลิตที่เจ้าที่น่าเชื่อถือที่สุดนะคะ ก็จะเป็นไซทีออนนะคะ ชื่อทางการค้าของเขาอะค่ะ ชื่อไซทีนอล เอ นะคะ อันนี้ค่ะก็คือจะมีทางที่เป็น Authorized Distributor ของเขานะคะเขาก็จะมี professor ท่านหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Ratan K. Chaudhry นะคะ ท่านนี้ค่ะจะมีการทำวิจัยเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราสามารถเข้าไปหางานวิจัยจากที่ของทาง ไซทีนอล เอ เขาทำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีงานวิจัยอะไรอีกบ้างค่ะ เรามาทำความรู้จักกับ Product ที่ใช้ bakuchiol กันนะคะ อย่างที่โดนัทเกริ่นไปตั้งต้นคลิปเลยว่า bakuchiol เจ้าที่น่าเชื่อถือที่สุดก็คือจะเป็นไซทินอล A นะคะ จากไซทีออนนั่นเองนะคะ ซึ่ง Product ชิ้นนี้นะคะใช้ตัวนั้นแหละค่ะ นี่นะคะ มาจากแบรนด์ Skin Earth นะคะ ชื่อว่า bakuchiol babyhack นะคะ hack ให้ผิวเราเป็น baby นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนประกอบกันนะคะ ว่าเขาใช้อะไรบ้าง แล้วก็ทำไมถึงใช้ที่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะคะ แบรนด์ Skin Earth ซึ่งเป็นแบรนด์ของไทยเนี่ยนะคะเขาจะเน้นความเป็นธรรมชาติเลย ในสูตรเนี่ยค่ะเขาก็จะเน้นเป็นธรรมชาติหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราดูข้างกล่องเนี่ยค่ะจะเห็นเลยว่านี่เป็น seed oil จะมีเป็นพวกกลุ่มเป็นธรรมชาติ ซึ่งตัวออกฤทธิ์หลักของเขานะคะ ก็คือเป็น bakuchiol นั่นเองอย่างที่เราเล่าไปนะคะเขาใช้มาที่ สองเปอร์เซ็นต์โดนัทก็เลยถามเขาว่าทำไมถึงใช้ สองเปอร์เซ็นต์เพราะหลักๆแล้วเนี่ยในพวกงานวิจัยจะใช้ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีการ test มานะคะ จากผู้ผลิตเลยว่าเมื่อใช้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะก็ยังไม่พบอาการระคายเคือง ไม่พบอาการ sensitize กับผิวนะคะ ก็สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัย ซึ่งตอนนี้นะคะก็มี patent ใหม่ล่าสุดเลยที่เขาใช้ bakuchiol เนี่ยเพื่อลดจุดด่างดำที่เขาเรียกว่าเป็น post inflammatory hyperpigmentation นะคะหรือ พี ไอ เอช เนี่ยเขาก็จะมีการใช้แบบ vary ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์จนถึง สองเปอร์เซ็นต์นะคะเขาก็พบว่าในเปอร์เซ็นต์ใน range ประมาณนี้นะคะสามารถช่วยลดจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นเลข patent ไว้ให้นะคะ สามารถเข้าไปดู patent ได้เลย แล้วก็นอกจาก bakuchiol นะคะเขาก็จะมีอีกหลายตัวเลย ตัวที่เด่นๆของเขาอีกตัวหนึ่งก็คือโคเอนไซม์ คิว เท็น อย่างที่บอกไปนะคะเขาเสริมโคเอนไซม์ คิว เท็น เข้ามาในสูตร เพราะว่าจริงๆแล้วผิวเรามีโคเอนไซม์ คิว เท็น อยู่แล้ว แต่ว่ามันจะลดน้อยลงนะคะตามอายุของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยการเสริมจากภายนอกเนี่ยก็ถือว่าดีมากเลยนะคะ แล้วก็จะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยกระชับอ่อนเยาว์ด้วยนะคะ ซึ่งตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยนะคะก็คือมีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระอะไรอย่างนี้ได้ดีด้วยนะคะ ถ้าดูข้างกล่องเราจะเห็นนะคะคำว่า ubiquinone นะคะ ตัวนี้เลยตัวนี้นะคะก็จะเป็นชื่อของโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ ถ้าดูในส่วนประกอบอื่นๆนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าเป็นธรรมชาติธรรมชาติหมดเลย ซึ่งโดนัทคิดว่านะคะเขาน่าจะใช้ตัว Liv Oleoactive ตัวนี้ค่ะ เป็นสารสกัดรวมจากอ้อยต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะขึ้นเป็นชื่อไว้ให้นะคะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับตัว Liv Oleoactive นะคะเขาก็บอกว่าตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ช่วย rejuvenate ผิวทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องริ้วรอยนะคะ แล้วก็ผิวเราจะแบบ look Younger นะคะ โดยที่ตัวนี้ค่ะเขาจะใช้เป็นนวัตกรรมที่จะใช้เป็นสารสกัดทางธรรมชาตินะคะ โดยเขาจะใช้สารสกัดจากพืชนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะมีตัว Active ชื่อว่า Spilanthol เขาบอกว่าตัวมันเนี่ยสามารถเห็นผลได้แบบรวดเร็วว่องไวนะคะ แล้วก็มีผลต่อการกระตุ้นการสร้างของคอลลาเจนแล้วก็ไฟโบรบลาสนะคะ อันนี้คือแบบว่าเห็นผลคล้ายๆแนว immediate แบบทันทีนะคะ นอกจากนั้นนะคะในการ lifting ที่แบบว่าเห็นผลแบบระยะยาวนะคะ เขาก็จะใช้กลุ่มโคเอนไซม์ คิว สิบ แล้วก็โอเมก้าหก linoleic acid นะคะที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยจากที่แก่ชราเนี่ยก็จะทำให้ผิวเราแบบนุ่มนวลขึ้นตึงขึ้นเรียบขึ้นนะคะ ก็จะให้ lifting effect ที่ค่อนข้างยาวนานนั่นเองนะคะ ซึ่งข้อดีอีกอย่างนึงก็คือว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเป็นสารสกัดที่สกัดมาแบบธรรมชาติ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าเขาเป็นออร์แกนิกด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้ Ecocert แล้วก็ Cosmos นะคะซึ่งเหมาะมากๆแล้วก็ดีมากๆสำหรับ Product ที่เขาเคลมธรรมชาติแบบนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะในต้นต้นสูตรเลยก็ยังจะเห็นเลยนะคะว่ามี squalane นะคะเป็นตัวแรกเลยบนสูตรนะคะ squalane เนี่ยจริงๆน่ะผิวเราทุกคนมี squalane อยู่แล้ว แต่ว่าอายุ สามสิบ ขึ้นไปเนี่ย squalane จะค่อยๆลดลดลดลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนี่นะคะการได้รับ squalane เนี่ยทำให้ผิวเราเนี่ยคะนุ่มยืดหยุ่นได้ดีขึ้นนะคะ อย่าง squalane บางคนก็เรียกว่าเป็น super antioxidant อะไรอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีผลดีต่อผิวที่กำลังแก่ชราด้วยนะคะ นอกจากนั้นอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น jojoba seed oil ซึ่ง jojoba seed oil เนี่ยเป็น oil ชนิดที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือน active ingredient ได้เลย เพราะว่าเขามีฤทธิ์ดีเยอะแยะต่อผิวนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเนื้อเบา เพราะฉะนั้นจะเกิดการอุดตันต่ำมากๆนะคะ แล้วก็ให้ผลดีต่อผิวในด้านต่างๆ ตั้งแต่ความยืดหยุ่น ความชุ่มชื้น แล้วก็โจโจบานี่เขาไปช่วยรักษาสิวอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัว texture ของ jojoba oil นะคะจะคล้ายๆกับน้ำมันตามธรรมชาติของผิว เวลาเราทาไปปุ๊บเนี่ยค่ะก็จะรู้สึกเลยว่ามันซึมลงไปแล้วก็แบบใช้งานได้เลยนะคะ ก็จะไม่ค่อยเหนอะหนะอยู่บนผิวเป็น oil หนักๆนะคะ และสำหรับในด้านผลลัพธ์นะคะโดนัทปกติเป็นคนที่ผิวผสมถึงมันแต่อายุคือ สามสิบ กว่าไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็คือผิวนี่ก็จะขาดความยืดหยุ่นหลักๆแล้วนะคะ ที่ test และเห็นผลที่สุดเนี่ยตอนนี้เลยนะคะ ก็คือบริเวณที่ผิวเสียมากที่สุดไม่ใช่นอกจากหน้าเราอย่างเดียวนะคะ ก็คือมือด้วยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโดนัทอะสมบุกสมบันมากกับการใช้แอลกอฮอล์เจลใช่ไหมคะมือแห้งแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือดีขึ้นมากแล้วนะคะ ตอนแรกอะค่ะคือซิบซิบซิบเป็นเลือดเลย ซึ่งโดนัทนอกจาก test ที่หน้าแล้วก็ยัง test ที่ตรงมือเนี่ยค่ะเพราะมันขาดความชุ่มชื้นอย่างรุนแรงเลย แล้วก็ตอนแรกเนี่ยโดนัทใช้ตัวโลชั่นธรรมดาทาทาทาไปนะคะ ไม่หายสักที ซึ่งเมื่อโดนัทได้ทาตัวเนี่ยค่ะเป็น Skin Earth bakuchiol ตัวนี้นะคะ เห็นเลยว่าแผลที่มือค่ะ แล้วก็ความแห้งอะอยู่ๆมันก็แบบกลับมาสมานเลย อันนี้คือโดนัทอะหยุดทาก่อนเพื่อที่อยากจะให้ผลลัพธ์มันยังคงค้างอยู่ แล้วก็เอามาโชว์ในคลิปได้นะคะ คิดว่าถ้าทาอีกไม่นานนะแค่แป๊บเดียวเนี่ยน่าจะหายแล้วก็เรียบไปเลย ส่วนสำหรับผิวหน้านะคะ จะรู้สึกเลยว่าแบบผิวมันอิ่มมันตึงขึ้นมา แต่อย่างที่โดนัทบอกนะคะว่าโดนัทเป็นคนผิวผสมถึงผิวมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโดนัทช่วงกลางวันจะไม่ได้ใช้ และจะใช้แค่ก่อนนอน แล้วก็ในช่วงที่ test เนี่ยนะคะ ก็โดนัทก็จะไม่ค่อยใช้แบบสกินแคร์ตัวอื่นเลย หลักๆ ก็คือใช้ตัวนี้ไปเลยนะคะ ก่อนที่จะใช้ตัวนี้โดนัทก็ใช้โทนเนอร์เป็นที่มี บี เอช เอ ค่ะ เช็ดหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ทำให้รูขุมขนเรามันเคลียร์นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ใช้น้อยมากแล้วก็นวดเบาๆแล้วก็จะซึมไปเลยนะคะสำหรับ texture ของเขานะคะก็จะเป็น oil ที่เรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นหอมอยู่นิดนึงเป็นกลิ่นธรรมชาติที่มันหอมไม่ได้ซึมเร็วเป็น texture ที่เมื่อเราทาลงไปปุ๊บเนี่ยนะคะจะต้องมีการนวดวนสักพักหนึ่งเพื่อให้มันค่อยๆดูดซึมลงไปอย่างที่บอกนะคะเขาไม่มีตัวพาเพราะฉะนั้นทาไปปุ๊บเนี่ยมันจะค่อยๆใช้เวลาในการดูดซึมลงสู่ผิวนะคะซึ่งผิวเราเนี่ยนะคะก็จะเป็นแบบน้ำมันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเข้ากับกลุ่มน้ำมันได้ดีมันก็จะค่อยซึมลงไปนะคะแต่สักพักหนึ่งอะค่ะมันก็จะหายไปเลยแล้วก็ผิวเนี่ยตอนแรกๆที่มันแห้งๆอยู่นะคะเมื่อมันซึมลงไปแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันฟูขึ้นแล้วก็ผิวมันจะนุ่มชุ่มชื้นขึ้นจริงๆนะคะใครที่ชอบ facial oil ใครที่ผิวแห้งใครที่รู้สึกว่าตัวเองผิวแห้งและเริ่มมีริ้วรอยนะคะแล้วก็อยากจะใช้ตัว facial oil ตัวเนี้ยคือโดนัทชอบมากแล้วก็รู้สึกว่ามันเบามากเนื้อดีงามมากเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งคอนเซ็ปต์ธรรมชาติของเขาอะ work มากๆแล้วก็เขายังมีตัว bakuchiol ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยค่อนข้างครบเลยและสำหรับราคาและก็สถานที่ซื้อนะคะโดนัทจะขึ้นไว้ตรงนี้เลย สำหรับอีกขวดหนึ่งนะคะที่โดนัทยังไม่ได้แกะเลยแล้วก็อยากจะแจกนะคะโดนัทจะแจกในเพจแล้วก็โดนัทจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะว่าให้กดเข้ามาตามลิงก์นี้นะแล้วก็ให้มาคอมเมนต์หน่อยว่ากดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เรียบร้อยนะคะโดนัทก็จะพร้อมส่งให้เลยเป็นขวดไซส์ ยี่สิบมิลลิลิตร ใช้ได้นานแล้วก็ดีงามมากทุกคนต้องชอบแน่นอนเลยนะคะยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็ตามมาที่ลิงก์โดนัทด้วยนะคะจะได้รับตัว bakuchiol ไปลองใช้กันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณ Skin Earth มากเลยนะคะที่ส่งของมาให้โดนัทนะคะแล้วก็โอ้โหให้ข้อมูลเยอะมากๆขอบคุณมากๆเลยแล้วก็หวังว่าใครที่มีปัญหาผิวอยู่นะคะจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้แล้วก็ใครที่ซื้อมาใช้จะได้ชอบเหมือนกันนะคะคลิปนี้โดนัทไปแล้วนะคะยังไงมาคุยคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะอยากได้คลิปอะไรอีกมาพิมพ์บอกกันได้เลยค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามกันจนจบคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปอื่นๆของโดนัทนะคะอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะนี่ค่ะตรงนี้เลย